ผมจะถ่าย ดูความแหลกของเครื่อง ไปมั่วหมดละ ไปมั่วหมดละ ไปมั่วหมดแล้วเนี่ย ดูความแหลก ดูมันทำ เฮ้ย อ่ะ ดูความแหลกของมัน กูเลื่อนไม่ลงเนี่ย กูเลื่อนไม่ลง เนี่ย นะ เห็นไหม เห็นไหม กดแล้วมันก็จะติดเนี่ย กดเนี่ย กดเนี่ย เห็นไหม กด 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 น่ะ เป็นไง เป็นไง ขายไม่ตรงปก ขายไม่ตรงปก ขายไม่ตรงปกเห็นไหมเนี่ย เอ้ย จะไปลงโพสต์โซเชียลดีมะเนี่ย ปิดเครื่องก่อน นี่รุ่นเลยไม่รู้ อย่าหาทำนะ อย่าหาทำ อย่าหาซื้อนะ จำไว้เครื่องมันแบบนี้นะ ไอ้เครื่องที่ผมถ่ายอยู่มันไม่เกี่ยว นี่โทรศัพท์ห่วยแตก นี่ นี่กูชอบจริงๆ ไอ้โทรศัพท์ห่วยแตกกูชอบจริงๆ ไปละ ไอ้เครื่องโทรศัพท์ห่วย